ตอนนี้กำลังพอกโคนนะครับข้าวโพด ใส่ปุ๋ยไปแล้วครับ แล้วก็พอกโคนด้วยดินครับ เวลาฝนตกมากันปุ๋ยไหล นี่ครับปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็กลบด้วยดิน ครับทุกคน ทำไมเราต้องมาพอกโคนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการถนอมปุ๋ยนะครับ ถ้าเกิดฝนตกลงมาเนี่ย มันจะทำให้ปุ๋ยไหลนะครับ ละลายทิ้งหมดนะครับ เพราะงั้นเราก็เลยต้องโรยปุ๋ยไปแล้ว แล้วก็ต้องพอกโคนขึ้นนะครับ เพราะว่ากว่าพืชจะได้กินปุ๋ยนั้นใช้เวลานะครับ เราเลยต้องพอกโคนไว้ เพื่อที่จะถนอมปุ๋ยครับ ให้อยู่กับพืชนานๆนะครับ เพื่อจะได้ซึมซับปุ๋ยไปกินนะครับ เพราะว่าใช้เวลาเป็น ถ้าเป็นไม้ใหญ่ใช้เวลาเป็นอาทิตย์เลยนะครับ แต่นี่เป็นพืชขนาดเล็กนะครับ แต่ก็ยังใช้เวลาอยู่ดีครับ เพื่อไม่ให้ปุ๋ยละลายทิ้งเปล่าๆ เพราะว่าฝนตกก็เลยต้องพอกโคนไว้ครับ หลังจากใส่ปุ๋ยแล้ว นี่ครับวิธีพอกโคน พอกไป พอกไป นี่ครับ พอกให้กลบปุ๋ยไว้เฉยนะครับ สวยงาม ปุ๋ยพืชจะได้ซึมซับปุ๋ยไปใช้เต็มที่ เพราะมันถูกดินกลบเอาไว้แล้ว ครับผม